มิติสิ่งแวดล้อม หมวดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการและใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบริษัทได้นะคะ โดยจะช่วยลดความเสี่ยงในการขาดแคลน ทรัพยากรธรรมชาติที่จะมาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ หรือกระบวนการให้บริการต่างๆนะคะ รวมถึงจะสามารถช่วยลดต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตและบริการได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะการดำเนินธุรกิจเนี่ยจึงจำเป็นต้องตระหนักถึงแนวทางการใช้ทรัพยากรนะคะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาจจะเป็นในเรื่องของการลดการใช้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าลดการสร้างขยะโดยไม่จำเป็นนะคะ โดยในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะเราจะมุ่งเน้นไปใน 3 ส่วนนะคะก็คือส่วนในเรื่องของไฟฟ้าพลังงานน้ำนะคะแล้วก็ขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายที่เกิดจากกระบวนการทางธุรกิจนะคะ โดยโครงสร้างของหมวดคำถามการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนี้ทั้งหมดนะคะจะเริ่มด้วย การกำหนดและเปิดเผยเป้าหมายในการลดการใช้ทรัพยากรต่างๆนะคะแล้วก็เปิดเผยโครงการหรือว่ากิจกรรมเพื่อลดการใช้ทรัพยากรต่างๆนะคะรวมถึงการบันทึกข้อมูลแล้วก็เปิดเผยข้อมูลปริมาณการใช้ทรัพยากรนะคะรวมไปถึงการปล่อยขยะแล้วก็ของเสียที่ไม่อันตรายนะคะ คำถามชุดแรกนะคะเราจะเริ่มที่การใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะคะว่าเราจะเริ่มกันที่กำหนดและเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณในการลดการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานนะคะโดยบริษัทสามารถที่จะกำหนดเป้าหมายนะคะในรูปแบบที่เป็นเชิงปริมาณก็คือ เป้าของการลดการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานเลยนะคะว่าเป็นปริมาณที่ต้องการลดเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะหรือว่าร้อยละของปริมาณที่ต้องการลดเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ ที่อันนี้เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นแบบ absolute นะคะหรือบริษัทอาจจะกำหนดเป้าหมายในลักษณะเป็น intensity นะคะก็คือมีการเปรียบเทียบ ต่ออะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะให้เห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการลดการใช้พลังงาน ไฟฟ้าหรือพลังงานต่อหน่วยการผลิตนะคะหรือว่าลดการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานต่อรายได้นะคะหรือว่าต่อจำนวนคนหรือต่อจำนวนสาขานะคะนี้เราก็เรียกว่า intensity นะคะ ในปีนี้ค่ะเราจะให้บริษัทเนี่ยค่ะ กำหนดเป้าหมายนะคะแต่ว่าปี 67 เป็นต้นไปนะคะบริษัทต้องเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณตามที่บริษัทกำหนดด้วยนะคะก็จะได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อบริษัทกำหนดและเปิดเผยเป้าหมายแล้วนะคะบริษัทก็ต้องเปิดเผยโครงการหรือกิจกรรมนะคะเพื่อลดการใช้ไฟฟ้า หรือพลังงานนะคะจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไปนั่นก็คือแหล่งที่เป็น non-renewable energy นะคะหรือการซื้อไฟฟ้าจากโครงการไฟฟ้ากริดเป็นต้นนะคะ ใน โครงการของการลดการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานในข้อนี้ค่ะไม่รวมถึงกรณีที่ใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานจากแหล่งหมุนเวียนนะคะ renewable energy นะคะอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานคลื่นทะเลพลังงานน้ำนะคะข้อ คำถามที่ถามเกี่ยวกับเรื่องพลังงานจากแหล่งหมุนเวียนต่างๆเนี่ยค่ะจะไปถามอยู่ในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะต้องดูหรือโครงการหรือกิจกรรมนะคะจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ ว่าอย่างเช่นกรณีพวกถ่านหิน หรือว่าน้ำมันหรือเชื้อเพลิงพวกนี้ค่ะเราจะมีโครงการอะไรที่มาลดการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานเหล่านี้นะคะ และสุดท้ายนะคะเราจะให้บริษัทเนี่ยค่ะมีการบันทึกนะคะแล้วก็เปิดเผยข้อมูลนะคะถึงปริมาณการใช้ไฟฟ้าพลังงานนะคะของบริษัทนะคะ โดยที่บริษัทก็ต้องบันทึกและเปิดเผยข้อมูลด้วยนะคะถึงจะได้คะแนนครบค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ของการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ขออนุญาตยกตัวอย่างของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะคะซึ่งก็แสดงให้เห็นนะคะว่าบริษัทเนี่ยตั้งเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะซึ่งทางปูนซีเมนต์ไทยก็ตั้งเป้าหมายที่จะลดลง 13% เทียบกับปีฐานนะคะภายในปี 2568 นะคะแล้วก็มีแสดงให้เห็นชัดนะคะว่าแล้วผลงานที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเท่าไหร่นะคะโดยบริษัทก็มีการ ระบุค่ะในตัวอย่างข้างล่างนะคะว่าโครงการที่บริษัททำนะคะเพื่อที่ว่าจะลดการใช้พลังงานเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นใช้ระบบ Advanced Process Control นะคะเพื่อที่จะไปปรับสภาพของการเผาของหม้อเผาให้เหมาะสมซึ่งจะลดการใช้พลังงานความร้อนต่อหน่วยการผลิตได้15 กิโลแคลอรี่นะคะ หรือว่ามีโปรแกรมที่ช่วยปรับอัตราป้อนวัตถุดิบที่เหมาะสมแบบอัตโนมัติของหม้อบดนะคะก็ทำให้ลดการใช้พลังงานต่อหน่วยการผลิตลงประมาณ 1% นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็แสดงให้เห็นถึงการเปิดเผยเป้าหมายนะคะเปิดเผยโครงการที่ดำเนินการเพื่อลด การใช้พลังงานหรือไฟฟ้านะคะแล้วก็ทางด้านขวามือค่ะก็มีการเปิดเผยนะคะข้อมูลที่บันทึกเกี่ยวกับปริมาณการใช้พลังงานนะคะโดยที่มีข้อมูลเรื่องของปริมาณการใช้พลังงานเป็นเพตาจูลนะคะหรือว่าถ้าถัดมาก็แสดงถึงปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์นะคะตั้งแต่การกำหนดและเปิดเผยเป้าหมายนะคะการเปิดเผยโครงการนะคะแล้วก็การบันทึกและเปิดเผยข้อมูลปริมาณการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานนะคะ ข้อคำถามถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อคำถามนะคะจะมีโครงสร้างเหมือนกับการใช้ไฟฟ้าหรือพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็คือเริ่มต้นด้วยของการกำหนดและเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณในการลดการใช้น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำดิบหรือว่าน้ำประปานะคะหรือการดึงน้ำมาใช้นะคะ water withdrawal นะคะในการกำหนดเป้าหมายค่ะบริษัทก็อาจจะเลือกกำหนดเป้าหมายในรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะอย่างเช่นในเรื่องของเป้าหมายการลดการใช้น้ำดิบหรือการดึงน้ำในลักษณะที่เป็นปริมาณนะคะก็คือหรือที่เรียกว่า absolute นะคะก็คือดูเลยว่าปริมาณที่ต้องการลด ปริมาณน้ำเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะหรือว่าร้อยละของปริมาณน้ำที่ต้องการลดเนี่ยเท่าไหร่นะคะหรือจะกำหนดในลักษณะที่เป็น intensity นะคะคือนั่นก็คือเทียบการลดการใช้น้ำหรือว่าการดึงน้ำต่อหน่วยการผลิตต่อรายได้ต่อจำนวนคนต่อสาขานะคะต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะค่ะ นอกเหนือจากการกำหนดเป้าหมายแล้วนะคะในปี 67 เป็นต้นไปนะคะเราก็จะมีการให้คะแนนเพิ่มนะคะในกรณีที่บริษัทสามารถเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณในการลดการใช้น้ำหรือว่าการดึงน้ำได้นะคะ ค่ะ กรณีนี้เรื่องของการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพมีข้อยกเว้นนะคะถ้าบริษัทเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะแยก เรื่องของการใช้น้ำไม่สามารถที่จะดูปริมาณการใช้น้ำหรือกำหนดปริมาณการใช้น้ำได้นะคะเนื่องจากอาคารหรือว่าสำนักงานของบริษัทเนี่ยค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่เช่านะคะ ทำให้บริษัทเนี่ย ไม่มี แยกมิเตอร์ออกมาได้ชัดเจนนะคะหรือว่า ค่าบริการเช่าอาคารสำนักงานเนี่ยค่ะ รวมทั้งเรื่องของมิเตอร์เนี่ยรวมไปแบบเหมาจ่ายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลปริมาณน้ำที่ใช้ได้นะคะเราไม่สามารถที่จะเห็นค่าใช้จ่ายเรื่องของน้ำออกมาได้นะคะเพราะเป็นแบบเหมาจ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีแบบนี้ค่ะบริษัทสามารถที่จะเลือกไม่เกี่ยวข้องได้นะคะแต่ว่าต้องแนบเอกสารให้ชัดเจนนะคะว่าบริษัทมีการเช่าอาคารสำนักงานโดยที่มีการจ่ายค่าน้ำเป็นอัตราแบบเหมาจ่ายรวมค่าเช่าไปแล้วนะคะทำให้บริษัทเนี่ยก็ไม่เห็นข้อมูลเรื่องของการใช้น้ำ ทั้งในแง่ของค่าใช้จ่ายหรือว่าตัวปริมาณการใช้น้ำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อยกเว้นให้กับบริษัท ที่ มีอาคารสำนักงานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เช่าได้นะคะ ค่ะ คำถามถัดมานะคะจากการกำหนดและเปิดเผยแล้วนะคะบริษัทก็ต้อง มีเรื่องของการเปิดเผยโครงการหรือว่ากิจกรรมเพื่อการลดการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่บริษัทมีโรงงานอาคารสำนักงานซึ่งสามารถบริหารจัดการเรื่องของการใช้น้ำได้เองนะคะบริษัทก็ต้องมีมาตรการแนวทางการประหยัดน้ำแนวทางลดการสูญเสียน้ำนะคะเช่นอาจจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อช่วยในการประหยัดน้ำนะคะหรือว่ามีการตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นถือว่าเป็นแนวทางนะคะในการประหยัดน้ำหรือว่าลดการสูญเสียน้ำได้นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะบริษัทยังต้องมีมาตรการในการใช้น้ำหมุนเวียนหรือว่าใช้ซ้ำหรือว่านำน้ำกลับมาใช้ใหม่นะคะเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่บริษัทมีอาคารหรือสำนักงานตั้งอยู่ในพื้นที่เช่านะคะไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการ เรื่องของการใช้น้ำได้แต่อย่างใดนะคะเพราะว่าค่าเช่าก็ได้รวมค่าน้ำไปด้วยแล้วนะคะไม่มีมิเตอร์แยกเรื่องของน้ำออกมาให้เห็นนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าบริษัทก็ยังสามารถที่จะกำหนดมาตรการหรือแนวทางในการประหยัดน้ำหรือว่าลดการสูญเสียน้ำได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าโอเคเราอาจจะไม่สามารถ วัดผลในเรื่องของเป้าหมายเรื่องของปริมาณการใช้น้ำแยกออกมาต่างหากได้แต่ว่ามาตรการหรือแนวทางเนี่ยค่ะยังสามารถทำงานใช้งานได้นะคะ ต่อมานะคะก็ จะถามในเรื่องของว่าบริษัทมีการบันทึกข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลปริมาณการใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำดิบน้ำประปาหรือว่าการดึงน้ำหรือไม่นะคะก็ถ้าบริษัทมีการบันทึกข้อมูลนะคะก็ติ๊กบันทึกข้อมูลและมีการเปิดเผยข้อมูลด้วยก็ติ๊กเปิดเผยข้อมูลนะคะแต่ถ้ากรณีไม่เกี่ยวข้องสืบเนื่องมาจากคำถามตั้งแต่ข้อ1ที่เป็นเรื่องของการกำหนดเป้าหมายนะคะบริษัทก็ติ๊กว่าไม่เกี่ยวข้องได้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแยกเรื่องของน้ำออกมาได้นะคะเพราะว่าเราเช่าอาคารหรือว่าสำนักงานอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เหมารวมไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาดูตัวอย่างนะคะ ของบริษัทนะคะที่มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะของ บางจากนะคะ ก็ให้เห็นชัดเลยนะคะว่าตั้งแต่ข้อ1นะคะการลดการใช้น้ำนะคะบริษัทก็แสดงให้เห็นนะคะว่ามีเรื่องของ แผนการลดการใช้น้ำอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็แสดงผลด้วยนะคะว่าลดการใช้น้ำเนี่ย ได้เท่าไหร่นะคะข้อ2ก็มีเรื่องของการโครงการเรื่องของการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่นะคะ water reuse นะคะ แล้วก็ถัดมาก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องของการนำน้ำผ่านกระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะคะนั้นบริษัทก็แสดงให้เห็นถึงทั้งในเรื่องของการลดน้ำแล้วก็การนำน้ำกลับมาใช้ใหม่การรีไซเคิลกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ครอบคลุมในเรื่องของโครงการในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ชุดคำถามต่อมานะคะเป็นเรื่องของการจัดการขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายนะคะ ก็โครงสร้างคำถามก็เริ่มเหมือนกันนะคะว่ามีการกำหนด และเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณในการลดขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายแบบไหนนะคะซึ่งในการกำหนดเป้าหมายบริษัทก็สามารถที่จะกำหนดอย่างน้อย1รูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะ absolute นะคะก็คือตัวเลขปริมาณของเสียที่ต้องการลดหรือว่าร้อยละของปริมาณของเสียที่ต้องการลดนะคะหรือจะเป็นเชิง intensity นะคะเทียบว่าการลด ของเสียหรือขยะไม่อันตรายเนี่ยค่ะต่อหน่วยการผลิตต่อรายได้ต่อจำนวนสาขาต่อจำนวนคนต่อจำนวนพนักงานต่อจำนวนแรงงานก็แล้วแต่นะคะในเชิง intensity นะคะ ค่ะแล้วก็เรื่องของการเปิดเผยเป้าหมายเชิงปริมาณในการลดขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายนะคะก็จะคิดคะแนนนะคะตั้งแต่ปี67เป็นต้นไปนะคะกรณีเรื่องของเปิดเผยนะคะ ค่ะแล้วคำถามย่อยถัดมานะคะก็จะถามเรื่องของการเปิดเผยโครงการหรือว่ากิจกรรมเพื่อลดขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายนะคะโดยที่ข้อคำถามนี้ค่ะเรามีข้อคำถามย่อยลงไปอีก2ข้อนะคะซึ่งบริษัทก็เลือกตอบโครงการใดโครงการหนึ่งก็ยังได้อยู่นะคะ ก็คือโครงการหรือกิจกรรมเพื่อลดขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายนะคะเช่นลดการใช้วัตถุดิบนะคะหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานหรือการใช้นวัตกรรมหรือว่าวัสดุเพื่อลดของเสียนะคะ ข้อ box นี้ค่ะก็เน้นเรื่องของว่าการลดเลยนะคะเราต้องการลดขยะไม่อันตรายหรือของเสียไม่อันตรายเนี่ยอย่างไรนะคะในขณะที่บล็อกที่2บล็อกถัดมาค่ะก็จะเน้นโครงการหรือว่ากิจกรรมนะคะเพื่อลดขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายที่ถูกส่งไปยังหลุมฝังกลบ ในกระบวนการกำจัดด้วยวิธีอื่นๆนะคะอันนี้มองว่า ของเสียไม่อันตรายที่เกิดขึ้นนะคะเราสามารถที่จะลด การนำไปสู่การฝังกลบได้อย่างไรนะคะอย่างเช่นนำของเสียกลับมาใช้ซ้ำนะคะหรือว่าไปแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่นะคะมีการรีไซเคิลการขายของเสียออกไปการแปรรูปเป็นขยะ การแปรรูปขยะเป็นพลังงานต่างๆเหล่านี้นะคะบริษัทก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นโครงการที่ลดของเสียที่ไปยังหลุมฝังกลบนะคะหรือว่าลดของเสียเลยนะคะก็โครงการใดโครงการหนึ่งก็ยังได้คะแนนนะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะเราจะถามในเรื่องของการบันทึกข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลปริมาณขยะไม่อันตรายและของเสียไม่อันตรายค่ะก็บริษัทก็เลือกมานะคะว่ามีการบันทึกแล้วนะคะและถ้าเปิดเผยแล้วก็เลือก box ที่เปิดเผยมานะคะ ในเรื่องของการกำจัดของเสียค่ะบริษัทสามารถที่จะมีการบริหารจัดการโดยพิจารณามาตรการ mitigation hierarchy นะคะเริ่มตั้งแต่การหลีกเลี่ยงเลยนะคะหลีกเลี่ยงที่จะใช้นะคะเพื่อลดของเสียนะคะหรือว่าลดการเกิดนะคะ minimize ทำให้มันลดน้อยลงนะคะหรือว่านำกลับไปใช้ซ้ำ reuse นะคะหรือว่านำกลับไปใช้ใหม่ recycling นะคะ ซึ่งแนวทางปฏิบัติที่ดีในการลดของเสียนะคะอาจจะเริ่มจากโครงการแยกขยะแยกของเสียนะคะเพื่อให้ทราบถึงปริมาณที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าของเสียต่างๆเนี่ยปริมาณเกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็นำไปบริหารจัดการเพื่อลดนะคะแล้วก็กำจัดได้อย่างเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทเนี่ยค่ะมีแค่เรื่องของการแยกของเสียค่ะการแยกของเสียเนี่ยมันยังไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะลดมันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีโครงการแยกของเสียค่ะจะต้องบอกต่อระบุต่อไปด้วยค่ะแล้วจากการแยกของเสียเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดเรื่องของการลดของเสียได้อย่างไรนะคะหลายๆบริษัทเนี่ยตอบมาเรื่องของโครงการแยกขยะนะคะเราก็จบที่โครงการแยกขยะอย่างเงี้ยค่ะแล้วโครงการแยกขยะมันช่วยลดของเสียยังไงนะคะเพราะฉะนั้นบริษัทต้องบอกมาด้วยว่าเราแยกขยะแล้วเราก็มีวิธีการกำจัดเช่นของเสียที่เป็นพลาสติกเราเอาไป ทำอะไรนะคะของเสียที่เป็นพวกอาหาร ที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยค่ะเราเอาไปทำอะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าเราเนี่ยมีการลดจากโครงการอะไรนะคะหรือว่ามีการลดของเสียที่ไปสู่หลุมฝังกลบตามที่มีการข้อคำถามในเรื่องของการดำเนินโครงการนะคะ ค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อคำถามนะคะในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ